หยอกเล่นซื่อๆดอก ครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พี่ซีเข้าครัวแล้วครับเนาะ ว่าเช้าวันเสาร์แล้วครับนะ มีหยังครับ มื้อนี้เมนูครับ แล้วไปเบิ่งนำกันครับ นี่พี่น้อง ต้มก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะครับเด้อ นี่ครับ เนื้อติดมันนะครับเนาะ นี่ก็หัวลาดีบ้องหรือว่าหัวไชเท้านะครับเนาะ ลูกชิ้นเยอะๆนะครับเนาะ นี่ ต้มก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนำกันนะครับเด้อ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้นะครับเด้อ นี่ครับผักนะครับเนาะ พี่ซีก็ล้างไว้เรียบร้อยครับ ถั่วงอก ต้นหอม ผักบุ้งเยอะๆครับ ผักบุ้งนะครับเนาะ นี่ครับ ผักบุ้งนะครับเด้อ นี่ครับ นี่ครับ หอมสามอย่างไว้จะโรยนะครับเนาะ พริกน้ำปลา นี่พริกน้ำส้มสายชูนะครับเนาะ นี่เส้นครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะ พี่ซีก็ไปซื้อมาเมื่อกี้แล้วครับเนาะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวนะครับเด้อ นี่ครับ โดยประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ผู้ใดมักลูกโดดก็ใส่โลดนะครับเนาะ กระเทียมเจียวนะครับเนาะ นี่ครับ พี่ซีก็ตั้งหม้อไว้เรียบร้อยนะครับ ใส่เซเลอรี่ ใส่ก้านกระแนน หัวดอกก๋วยจั๊บนะครับเนาะ นี่ก็เดี๋ยวเนื้อใส่หัวลาดี หรือหัวไชเท้านะครับเนาะ บ้านเขาเอิ้น นี่เขาเอิ้นหัวไชเท้า จากเมืองไทยเขาเอิ้นอิหยังก็ครับเนาะ ก็บ่รู้คือกันนะครับเนาะ แต่อยู่ดีมีซีก็ <laughs> เอิ้นหัวไชเท้านะครับเนาะ นี่ครับ นะครับ แล้วตุ๋นไว้จักหน่อยนะครับเนาะ ค่อยมาปรุงรสนำกันเนาะ นี่ครับพี่น้อง ตุ๋นมาได้สักพักนะครับ แล้วบัดนี้ก็สิปรุงรสนะครับเนาะ ครับ มาปรุงนำกันเลยพี่น้อง นี่ใส่น้ำตาลเนาะเพื่อนเนาะ นี่ก็จัก 3 ช้อนนะครับเนาะ น้ำตาล น้ำตาล แป้งนัวจักหน่อยนะครับเนาะ มันก็แซ่บ <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อครับเด้อ มื้อนี้ครับ ใส่รสดีลงไปเลยครับ ใส่พอประมาณแซ่บแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บไผแซ่บมันว่าละ ผงโพโลครับ นี่ครับเนาะ น้ำรสน้ำตก ใส่ลงไปเลย มันจะได้แซ่บเลยครับ ต้องใส่ผง แม็กกี้นะครับเด้อ ใส่ลงไปเลย แม็กกี้ แซ่บบ่แซ่บ น้ำมันหอยครับ นี่น้ำมันหอยลงไปเลย แซ่บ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 พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ใส่ซีอิ๊วดำนะครับเนาะ ก็ตัดสีเป็นสีงามนะครับเนาะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปเลย นี่ เอ้ย พี่น้องเอ้ย หอมบ่ครับ หอมบ่ เอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเด้อครับเด้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย แซ่บแซ่บอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พู้นนะครับ เห็นไหมครับ อีตีเอ้ย พี่น้องเอ้ย ครับ ตูนนี่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ หลังจากปรุงมาแล้วครับเนาะ นี่ครับ เป็นตากินบ่พี่น้องครับ พู้นนะครับ เนื้อติดมันครับเนาะ พู้นนะ เนื้อตุ๋นตุ๋น อีกจักหน้อยก็จะได้กินแล้วนะครับเนาะพี่น้องเด้อ รสชาติมาเด้อครับเด้อ พี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ครับ แวะมาหากินนำพ่อใหญ่ซีเด้อครับเด้อ มื้อนี้ครับ เมนูตอนเช้า ครับ มาปรุงนำกันเลยบัดนี้พี่น้องเด้อ ตักออกมาแล้วครับ ใส่ไปโลดเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ นำกันนะครับเด้อ นี่ ถ้วยเบ้อเร่อเลยพี่น้อง ใส่พริกป่นจักหน่อยนะครับเนาะ บ่ <laughs> เผ็ดจักหน่อย น้ำส้มพริกสายชู ใส่หอมนะครับเนาะ มีซีใส่นี่ครับ กะปิ ใส่เนื้อเปื่อยต้องกินกับกะปิครับ มันถึงสิแซ่บนะครับเนาะ นี่ พี่น้องเอ้ย มาเลยครับเด้อ หอมห่วยๆ <laughs> จวดจาดนำกันนะครับเด้อ นี่ครับ ลอง เอ้ย พี่น้องเอ้ยครับนะ เพื่อ นี่ครับ ถ้วยบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่ครับ เนื้อพ่อใหญ่ซีก็เอามาหั่นบ่หลายนะครับเนาะ พอตุ๋นไว้นะพี่น้องเนาะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ตาแซ่บบ่ครับ ไปครับ ไปกินกับพ่อใหญ่ซีครับบัดนี้ สวัสดีพี่น้องเป็นทางการนะครับเนาะ บัดนี้ก็มาเด้อครับเด้อ นี่ก๋วยเตี๋ยวถ้วยเบ้อเร่อเลยครับเนาะ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ผักเยอะๆ เลยครับ ผักมาเป็นสวนเลยครับเนาะ กินกับเนาะครับเนาะ ครับเด้อ ผักบุ้งนะครับเด้อ แคบหมูเฮ็ดเองพี่น้อง <laughs> มาแล้วครับเด้อ นี่แล้วครับ ถ้วยบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง มื้อนี้เอาถ้วยน้อยๆ นึงดอก หอมกะปิห่วยๆ พี่น้องเอ้ย ผักสดกินนำเลย ผักม่วนใส่แล้วพี่น้อง หนักเลยเฮียแผลกระจันทั้งเผ็ด เผ็ดจังหวัด ครับ หักผักสดใส่น้ำเบิด ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด พี่น้องกินข้าวงายกับหยังเนาะครับเนาะ ข้าวเช้า มันเผ็ดจังครับ เหงื่อแตก ปาติโต พริกเป็นมะเผ็ดครับพี่น้อง มาครับ มา ม้วนผักไป กินผักกับพร้อมกับบ่เผ็ด ลองเลย แซ่บ มันเผ็ด มันแซ่บ โอ้ ทั้งแซ่บ ทั้งเผ็ด ทั้งฮ้อน เหงื่อแตก โอ้ แล้วพี่น้อง ฮ้อน เหงื่อแตก โอ้ พริก เผ็ด ถ้วยน้อยพี่น้อง ครับ ยังมื้อแลงไว้กินใหม่อีกเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะเป็นเมนูหยังนะครับเนาะ ครับ คลิปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยถ้วยน้อยๆ ครับเนาะ พี่ซีก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับเด้อ กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนและคลิปใหม่ๆ ไปหาพี่น้องนะครับเนาะ ครับ คลิปนี้พี่ซีก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับเด้อ ฝากขอบคุณหลายๆทุกความเม่นทุกพี่น้องทุกกำลังใจคนเก่าคนใหม่ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะครับเด้อครับเจอกันพรุ่งคลิปหน้า bye bye ครับ นี่พี่น้อง ต้มก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเปื่อยนะครับเด้อนี่ครับเนี่ยติดมันนะครับเนาะนี่ก็หัวลาดีบ้องหรือว่า หัวเช็ดเท้านะครับเนาะลูกชิ้นเยอะๆนะครับเนาะนี่ ต้มก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยน้ำกันนะครับเด้อกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้นะครับเด้อ